สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เป็นพระนางอีกคู่ที่เคมีเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะ ขนาดแฟนๆเนี่ยเคยเชียร์ให้เป็นคู่จิ้นนอกจอมาแล้ว ล่าสุดก็ได้มาเจอกันอีกครั้งในละครเรื่องดอกอ้อสายขวัญแหมหนุ่มตุ้ยกับสาวหยาดทิพย์ก็ยังกุ๊กกิ๊กหยอกเอินกันน่ารักน่าหมั่นเขี้ยวจริงๆเลยค่ะ
เจอกันทีไรก็เข้าคู่หาน่ารักยิ่งขึ้นทุกทีเลยค่ะสำหรับน้องหยาดทิพย์ราชปาลกับพระเอกอารมณ์ดีดีพี่ Tui Kiatkamol ในละครดอกอ้อสายขวัญที่ยกกองถ่ายไปถึงปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กับฉากที่สองพระนางต้องตามค้นหาพินัยกรรมในบ้านเก่าฝุ่นเครอะงานนี้อาชูเคอผู้กำกับ จัดช็อตกุ๊กกิ๊กน่ารักให้สาวหยาดเจอเจ้าตุ๊กแกมาทักทายโต๊ะกระจายจนถึงกับกระโดดซบพี่ตุ้ยสบตากันปิ๊งปังแหมในฉากน่ะกุ๊กกิ๊กแอบสวีทแต่นอกฉากน่ะฮาสุดๆเลยล่ะค่ะ
เจอทั้งทะเลทั้งลมทั้งแดดครบเลยนะฮะ
ฝนด้วยฝนด้วย
ฝนก็ด้วยใช่ครับผมแต่ก็จะมีกุ๊กกิ๊กกันในฉากครับผมแอบ มีจนกัน อะไรอย่างเงี้ย ถามว่าซึ้งไหม
ไม่
ไม่เลย
เพราะร้อนมาก
ตลกกันตลอดเวลาอะไรกันก็ไม่รู้
อืมใช่ค่ะอยากก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าทำไมอยากต้องเป็นที่รองรับอารมณ์ของพี่
มันเบื่อครับผมอยู่กองถ่ายทั้งวิ่งมันไม่แกล้งใครมันต้องแกล้งนางเอกเนี่ยนะฮะ
ไม่แกล้งแกก็จะสอนค่ะมุกแป๊กๆสอนให้เล่นตลกแล้วก็
นี่ สบู่ไปถูแม่
แฮ่
สบู่ไปถูบู
แฮ่
สบู่ไปถูมา
แฮ่
ถูกแล้ว
แฮ่
นี่แหละครับแล้วก็เล่นฝืนมากไม่ได้ขำอะไร
แล้วก็ไม่มีใครขำเลยทั้งกอง